รู้ลึกเรื่องคอลลาเจน คอลลาเจนคืออะไร คอลลาเจนเป็นเส้นใยโปรตีนชนิดหนึ่ง ทำหน้าที่คล้ายกาวเกาะยึดส่วนต่างๆของร่างกาย คอลลาเจนเป็นส่วนประกอบสำคัญของข้อเข่า เล็บ ขนผม แล้วก็เนื้อเยื่อเกี่ยวพัน แล้วก็ผิวหนัง กระดูก คอลลาเจนทำหน้าที่เพิ่มความยืดหยุ่นให้กับร่างกาย เชื่อมเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายเข้าไว้ด้วยกัน ร่างกายผลิตคอลลาเจนได้เอง เมื่ออายุ 25 ปีขึ้นไป ร่างกายจะผลิตคอลลาเจนลดลง เส้นใยคอลลาเจนจะอ่อนแอลง อัตราการเสื่อมของคอลลาเจน อายุน้อยร่างกายผลิตคอลลาเจนได้มาก อายุมากร่างกายผลิตคอลลาเจนได้น้อย ครับ ภาพนี้ก็เป็นการเปรียบเทียบระหว่างใบหน้าของคนในช่วงวัยต่างๆ รวมทั้งลักษณะของผิวหนัง รวมทั้งปริมาณคอลลาเจนที่ลดลงเรื่อยๆนะครับ ตอนในวัยสาวก็จะมีผิวหนังเต่งตึง เมื่อเริ่มมีอายุมากขึ้น คอลลาเจนลดลงเกิดเป็นริ้วรอยที่ใบหน้า และเมื่ออายุยิ่งมากขึ้นริ้วรอยนั้นก็จะกลายเป็นร่องลึก ทำไมคอลลาเจนถึงได้ลดลงได้นะ คอลลาเจนที่ลดลงมีสาเหตุมาจากอายุมากขึ้นดังที่ได้กล่าวไปแล้ว และก็ความเครียด คอลลาเจนถูกทำลายด้วยแสง UV และก็ถ้าท่านมีนิสัยสูบบุหรี่ก็จะไปทำลายคอลลาเจน รวมความถึงการกินน้ำตาลที่มากเกินไป น้ำตาลก็จะไปทำลายคอลลาเจน และก็นอกจากนี้ก็ยังจะมีมลพิษทางอากาศก็จะทำลายคอลลาเจนได้เช่นเดียวกัน การสังเคราะห์คอลลาเจนเกิดขึ้นในชั้นผิวหนังแท้เดอร์มิส โดยมีเซลล์ชื่อไฟโบรบลาสต์ ไฟโบรบลาสต์ก็จะมีหน้าที่ผลิต 1 คอลลาเจน 2 อิลาสติน 3 ไฮยาลูโรนิกแอซิด ไฮยาลูโรนิกแอซิดก็เป็นสารที่ร่างกายสามารถผลิตขึ้นเองได้นะครับ ผิวของคนที่ มีอายุน้อยนะครับ ก็จะมีทั้ง คอลลาเจน ไฟโบรบลาสต์ และก็อิลาสติน เมื่อมีอายุมากขึ้น อิลาสตินก็จะ แตกหักไป คอลลาเจนก็จะสลายตัวไป ไฟโบรบลาสต์ก็จะค่อยๆลดลงไปด้วย ผิวหน้าของคนที่ อยู่ในวัยสาวนะครับ ก็จะเห็นว่าก็จะมี epidermis ชั้นหนังกำพร้า แล้วก็ มีชั้น dermis นะครับ เมื่อมีอายุมากขึ้น ก็ จะเกิดริ้วรอย และก็อิลาสติน ก็จะ ทำงานได้น้อยลง ภาพนี้เป็นภาพ เปรียบเทียบระหว่าง ไฟโบรบลาสต์ คอลลาเจน และก็อิลาสติน ของ คนที่อยู่ในวัยหนุ่มสาว กับคนที่มีอายุมาก รวมความถึงปริมาณคอลลาเจนที่ ค่อยๆลดลงนะครับ ปริมาณคอลลาเจนและอิลาสตินก็จะ ค่อยๆลดลง คอลลาเจนไม่เพียงพอกับความต้องการของร่างกายส่งผลอย่างไรบ้าง ก็จะทำให้ข้อแห้งคือข้อเข่าของท่าน ก็จะแห้งเพราะว่าไม่มีคอลลาเจนมาหล่อเลี้ยงนะครับ ผลเสียที่ตามมาเมื่อขาดคอลลาเจน ผิวหย่อนคล้อยไม่กระชับ แก้มห้อยมุมปากตก ผิวมีริ้วรอย ดูแก่กว่าวัย ผิวแห้งกร้านหยาบกระด้าง รูขุมขนกว้างขึ้น ผลเสียที่ตามมาอีกก็คือแผลหายช้า ผมขาด หลุดร่วงง่าย มีอาการปวดตามข้อทั่วร่างกาย เราสามารถเพิ่มคอลลาเจนให้ร่างกายได้ไหม ได้ครับ การเสริมคอลลาเจนในร่างกาย ทำได้โดยการรับประทานอาหารเสริมคอลลาเจน คุณประโยชน์ของคอลลาเจน 1. สำหรับกลุ่มที่ดูแลผิวพรรณเพื่อความสวยงาม คอลลาเจนช่วยในการเข้าไปดูแลผิวให้เปล่งปลั่ง เพิ่มความยืดหยุ่นทำให้ริ้วรอยจางลง 2. กลุ่มที่ชื่นชอบออกกำลังกายโดยเฉพาะนักกีฬา อาจมีข้อเสื่อมได้ ต้องการคอลลาเจนเพื่อเสริมสร้าง มวลกระดูกให้แข็งแรง เพิ่มความยืดหยุ่นชะลอการเสื่อมของข้อต่อในร่างกาย 3. กลุ่มผู้สูงอายุคอลลาเจนช่วยบรรเทาอาการเจ็บปวดของโรค ข้อเสื่อมบำรุงกระดูกและข้อซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอฟื้นฟูเซลล์ต่างๆในร่างกาย อันนี้ก็เป็น หัวเข่าของมนุษย์นะครับถ้า ขาดคอลลาเจนก็จะทำให้ เกิดปัญหากับข้อเข่าได้ คอลลาเจนมีหลายชนิดแตกต่างกันที่ลักษณะของสายโปรตีน ตำแหน่งที่อยู่ในร่างกายและการดูดซึมเข้าร่างกาย การรับประทาน คอลลาเจนนอกจาก ตัวคอลลาเจนแล้วก็จะต้อง มี คอลลาเจน หลายๆชนิดรวมถึงสารตัวอื่นที่ใส่เข้ามา ด้วยนะครับ Active Ingredient คอลลาเจนเปปไทด์ก็ ดีต่อผิวผมเล็บกระดูก คอลลาเจนไดเปปไทด์ ดีต่อข้อต่อและกระดูก คอลลาเจนไตรเปปไทด์ ดีต่อผิวหนังกล้ามเนื้ออวัยวะภายในหลอดเลือด ครับเคล็ดลับการทานคอลลาเจนให้ได้ประโยชน์ ก็คือทานคอลลาเจนที่มีส่วนผสมของวิตามินซีอยู่ด้วยนะครับ และนอกจากนี้ก็ควรที่จะมีกลูตาไทโอนผสมอยู่ด้วยเพื่อผิวสว่างกระจ่างใส ครับกลูตาไทโอนมีหน้าที่ยับยั้งเอนไซม์ไทโรซิเนสทำให้การสร้างเม็ดสีเมลานิน ลดลง ที่ เรามีผิวคล้ำก็เพราะว่า เกิดการสร้างเม็ดสี นะครับแล้วก็ตัวที่จะ มาช่วยการสร้างเม็ดสีก็คือเอนไซม์ไทโรซิเนสแต่ว่า กลูตาไทโอนยับยั้งเอนไซม์ไทโรซิเนส ทำให้การสร้างเม็ดสีเมลานินลดลงเราจึงไม่คล้ำขึ้นนะครับ นอกจากนี้ก็ยังจะมีวิตามิน E ทำหน้าที่เป็น antioxidant ปกป้องให้ความชุ่มชื้นกับผิวปกป้องเซลล์บำรุงร่างกาย คอลลาเจนที่เราทานเข้าไปเนี่ย จะ ให้ผล 65% แต่อีก 35% จะต้องใช้ทานะครับดังนั้น ถ้าท่านเลือก คอลลาเจนแบบทาก็ควรจะเลือก ที่ มีคอลลาเจนเปปไทด์ มีวิตามินซีและก็มี hyaluronic acid นอกจากนี้ยังต้องมี ไนอาซิเอไมด์ หรือวิตามิน B3 นั่นเองเป็นวิตามินที่ดูแลผิวได้อย่างครอบคลุม นะครับเป็น skin barrier ปกป้องผิวทำให้ผิวแข็งแรงผลัดเส้นผิว ให้เรียบเนียนกระชับรูขุมขน ฟื้นฟูผิว ครับ แล้วก็ยังจะมี skincare ตัวช่วยอื่นๆนะครับ เช่น tranexamoyl dipeptide เป็นอนุพันธ์ tranexamic acid เป็นตัวช่วยเรื่องของ whitening ความขาว ลดเลือนจุดด่างดำฝ้ากระ แล้วก็ยังมีตัวช่วยที่ทำให้ผิวกระจ่างใสอีกก็คือ alpha arbutin ครับ เลือกรับประทานคอลลาเจนอย่างถูกต้อง โปรดติดต่อผู้ที่ส่งวิดีโอนี้มาให้ท่านสวัสดีครับ